พามาชมงานเคลือบเซรามิกจัดเต็มระบบพร้อมปรับผิวส้มนะครับ Honda Civic นี่เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะฮะ Civic ตัว RS นะฮะ เดี๋ยวเราปรับสภาพผิวให้ก่อนนะ ผิวส้มนะฮะดูนะฮะนี่เห็นไหม ผิวมันจะเป็นคลื่นไม่เรียบนะฮะเดี๋ยวเราจะปรับสภาพผิวให้สวยๆแล้วก็เคลือบเซรามิกเกรดพรีเมียมให้นะฮะ มาดูคันที่เสร็จแล้วนะฮะ มาดูคันที่เสร็จแล้วอันนี้รถ10 กว่าปีนะ เคลือบเซรามิกจัดเต็มระบบพร้อมปรับผิวส้มดูไฟนะไฟเหลืองนะ นี่เราขัดปรับผิวให้ ไฟเนี่ย ตาใสวิ้ง ดูตัวผิวฟิล์มชั้นเคลือบเซรามิกดู เนี่ยผิวส้มไม่มี ดูผิวส้มไม่มีฮะ มีรถ10 กว่าปีนะ นี่เราทำให้แบบนี้เลยสวยๆเนี่ย ดูไฟหน้าตาใสปิ๊ง โครเมียม เงาวิบวับโลโก้ล่องโลโก้จัดให้หมด ดูความใสความเงา งานรถเก่าเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม อันนี้รถ Camry นะฮะ คันนี้น่าจะ10 กว่าปีนะ รอย คราบน้ำเต็มคันครับ จัดให้สวยๆครับปรับสภาพผิวปรับผิวส้มก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะไปเคลือบเซรามิก ล้อแม็กนะฮะ เก่าๆเราก็ทำให้ใหม่ได้นะครับปรับผิวก่อนเคลือบนะฮะ รอยเยอะมากบึ้มบั้ม ตามการใช้งานครับ แต่สภาพสีโดยรวมแล้วสวยครับ ช่างดูแล้วปรับผิวแล้วกลับมาสวยแน่นอน เบ้ามือนะลองเล็กๆเข้าได้หมด รอยเพียบเลยครับแต่เราปรับผิวให้สวยๆหนึ่งรอยเยอะเลย เราให้งามๆ รอยเพียบเลย ใต้นี้ก็รอยเยอะต้องใช้เครื่องเล็กเครื่องใหญ่เข้าไม่ถึง ซอกเล็กซอกน้อย ไฟหน้าเราก็ขัดให้ ทำได้หมดฮะขอให้สั่งมาจัดไฟให้สวยๆ ซอกเล็กซอกน้อยนะครับ เข้าได้หมดฮะเรามีเครื่องเล็กๆมีน้ำยาคอยปรับสภาพผิวให้เบอร์ 1 2 3 4 ขัดแล้วก็เปลี่ยนฟองน้ำไล่สเต็ปไปฮะ จากเราปรับสภาพผิวปรับผิวส้มเสร็จนะครับเอารถไปล้างทำความสะอาดเสร็จนะฮะ รถต้องใสสะอาดนะครับ เราก็มาพ่นเคลือบให้ 3-4 layer นะฮะ เนี่ยไฟหน้าเราก็ขัดให้หายเหลืองก่อนนะฮะแล้วค่อยมาเคลือบนะฮะ เดี๋ยวเราพ่นเคลือบให้ทั้งหมดนะฮะหลังจากเราเอารถไปล้างทำความสะอาดเสร็จนะฮะ คือ รถต้องสะอาดไม่มีฝุ่นไม่มีรอยนะ ตอนนี้ก็มาทำการเคลือบนะฮะใต้ฝาห้องเครื่องเราเคลือบให้หมดนะฮะ ไฟหน้าโลโก้กระจังกันชนสเกิร์ตนะฮะเคลือบให้หมดนะครับ เคลือบให้ใสๆเลย ล้อแม็กนะฮะทุกก้านทุกซอกทุกมุมเราเคลือบให้หมดนะฮะ ประตูนะฮะทุกร่องทุกรอยนะฮะ เราเก็บให้หมดนะฮะตามขอบตามซอก เคลือบให้ทั้งคันนะฮะ ก่อนเคลือบเราปรับสภาพผิวปรับคราบไคลคราบน้ำออกให้ก่อนนะฮะก่อนเคลือบนะ เคลือบเสร็จก็กัน UV กันคราบน้ำ เวลาวิ่งลุยฝนน้ำเป็นเม็ดนะฮะ ทัศนวิสัยดีในการขับรถ ของเราพ่นเคลือบให้ทั้งคันนะครับ กระจกก็เคลือบนะครับไฟหน้าไฟท้ายโลโก้เคลือบให้หมดนะฮะ เราพ่นเคลือบให้ 3-4 layer เราก็มาทาทับอีก3 layer นะครับเพิ่มความแข็งความหนาเข้าไปอีก เก่าๆอย่างนี้ต้องดูแลหน่อยฮะจะได้สวยๆสเกิร์ตนะฮะกระจังนะฮะไฟหน้าเราเคลือบให้หมดนะฮะ เพิ่มความแข็งความหนาเข้าไปอีกนะฮะ3 layer จัดให้สวยๆ ขอบประตูนะครับทุกซอกทุกมุมทุกร่องนะฮะ เราเคลือบให้สวยๆเลยฮะ ล้อแม็กนะฮะ เก่าๆนี่เราชอบเลยครับปรับผิวให้สวยๆแล้วก็เคลือบให้ใหม่ๆเจ้าของกลับมานี่ดูนี่ผมว่าจำไม่ได้เลยว่ารถตัวเองหรือเปล่า ไฟหน้ากระจกเคลือบให้หมดนะฮะตัวโลโก้นี่ก็เคลือบให้นะ ไฟท้ายนี่ก็เคลือบ ดูโลโก้ฮะ เคลือบให้ใสๆเลย เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมนะครับ เราเคลือบเซรามิกเสร็จนะฮะเราก็มาอบให้น้ำยาแห้งนะฮะ พอน้ำยาแห้งสีก็จะเงาฉ่ำขึ้นมาอีก ของเรา ให้ทั้งคันนะครับ รถเก่ารถใหม่ ยังไงก็ต้องอบให้น้ำยาแห้งนะทำได้หมดนะ ตอนนี้ก็เหลือเก็บงานนะครับ Camry รถ10 กว่าปีฮะ ตัวไฟหน้านะฮะไฟหน้าแล้วก็สีนะฮะนี่เราปรับผิวให้ขัดคราบเหลืองออกให้แล้วก็เคลือบให้ใหม่นะ ถ่ายให้ชมใกล้ๆนะฮะ ดูความเงาความใสไฟหน้านี้ใสตาแป๋วเลยฮะ ใสวิ่งเลย ดูความใสความเงารถเก่า ปรับสภาพผิวปรับผิวส้มนะฮะแล้วก็เคลือบเซรามิกเกรดพรีเมียมนะฮะ เงาเงาช้ำๆดูความใหม่ เงาเงาเป็นกระจกฮะน้ำยาเกรดนี้ แม็กเราก็ปรับผิวแล้วก็เคลือบให้นะ เก่าแค่ไหนก็ใหม่ได้ฮะ ใช้น้ำยาให้ถูกหลักเคลือบให้ดีๆหน่อย มาชมงานเคลือบนะฮะ ไฟนี่เหลืองมานะฮะเราขัดปรับผิวแล้วก็เคลือบให้นะฮะ ห้องเครื่องครับนี่สวยๆเลยจัดให้สวยๆพลาสติกไม่เหนียวไม่เหม็นไม่น้ำมันนะฮะ ไม่มีผลต่อระบบอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ใต้ห้องเครื่องฮะเราเคลือบให้ด้วยนี่ สวยๆเลยกลับมาใหม่เหมือนเดิม ดูขอบ ไฟนะฮะนี่เราขัดให้ด้วยนะสวยๆเลยเงาวิบวับ ลองสแตนเลสจัดให้สวยๆรถเกือบ20 ปีฮะนี่กระจังหน้า คราบไข่คราบด่างนะฮะนี่เราขัดให้เงาวิบวับเลยดู ทุกร่องนะ นั่งขัดเครื่องตัวเล็กๆใส่เศษผ้าใช้น้ำยาปรับระดับให้ ก็ได้ผิวงานมาแบบนี้ฮะของเราไม่ใช้กระดาษทรายนะฮะ ดูความเงาความใสฮะ รถ10 กว่าปี พามาส่งงานนะฮะเก็บงานเรียบร้อยพร้อมส่งฮะ นี่ เหลืองๆมาเราจัดให้สวยๆ ปรับผิวพร้อมเคลือบ อีกคันก็เป็นซีวิกนะฮะซีวิก RS นะฮะสีขาว ดูความใสความเงาเก็บงานพร้อมส่งครับ เก็บงานพร้อมส่งครับ เงาช้ำๆ เสร็จเรียบร้อยครับผม พร้อมส่ง สีดำเงาเงาช้ำๆ อย่าเลย เอามา เงาเงาช้ำๆเลยครับสวยๆ